ทุกคนมา ถึงประเทศฝรั่งเศสแล้ว เห็นบ่ บรรยากาศ <coughs> บรรยากาศมืดครึ้ม ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าทุกคน ทุกคนเห็นไหมเจ็ดโมงเช้าที่ประเทศฝรั่งเศส <laughs> ยังไม่แจ้ง ยังไม่แจ้งนะเพื่อนๆ ยังไม่สว่าง นี่จะมากินก๋วยเตี๋ยว กับพริกสด โอ้ย เห็นไหม ซื้อก๋วยเตี๋ยวจากไทยมาเส้น แต่ไม่ได้เส้นที่อิงอยากได้นะทุกคน อิงอยากได้เส้นตาดอกบัว แต่อันนี้อิงได้เส้น ตาแพนด้าอะไรไม่รู้ เส้นตาแพนด้า ไม่อร่อยเท่าเส้นตาดอกบัว แต่ก็ไม่เป็นไร พริกอิงเอามาจากไทย พริกอันนี้ เขาแถมมาจากก๋วยเตี๋ยว อิงก็เลยเอามาด้วยอิงเสียดาย อิงไม่อยากทิ้ง อิงซื้อพริกป่นมาอยู่ แต่อิงไม่ได้เอามาใส่ อิงซื้อพริกป่นกับข้าวคั่วมา ผักบุ้ง อิงลืมลวกใส่ มันเหลืองหมดแล้วไม่เป็นไรกินได้ ประหยัด เพื่อนๆของไทย ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ อิงจะกินหมดไหมอิงลวกเยอะเกิน ทุกคนมาดูว่าอิงจะกินหมดไหม อิงลวกโหดเกิน โมวันนี้อิงจะไปร้านไทย สายๆหน่อย จะไปสยาม ซื้อของไทย พวกปลาลงปลาร้าอิงไม่ได้เอามาด้วยนะ อิงกลัวน้ำหนักมันเกิน อิงกลัวน้ำหนักกระเป๋าเกิน วันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เพื่อนๆ อิงได้เห็ดชองเปียง กินไข่ตุ๋นแทน เมื่อวานอิงไปร้าน ร้านฝรั่งอยู่ กะปิอิงซื้อมาใหม่จากไทยตาช่าง อิงจะมากินกับ อิงจะมากินกับไอ้นี่ จะมากินกับพริกสด อิงลองชิมนี่ก่อน ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ไข่ตุ๋นตุ๋นใส่ไมโครเวฟทุกคน อืม ต้มเห็ด เห็ดชองเปียง อิงจะกินให้หมดนะอิงจะได้ ตอนอิงลวกอิงกะไม่ถูก อิงลวกแบบเยอะ อืม ร้อน โอ้ยร้อน จิ้มกับเปรี้ยว ที่จริงไม่นัวนะเพื่อนๆ ที่จริงยังไม่นัว แต่อิงไม่ใส่อีกหรอก เพราะมีเพื่อนๆหลายคนแนะนำอิงว่า อย่ากินเค็มมากอิม เดี๋ยวจะมันโรคไต อิงก็กลัวอยู่เพื่อนๆมันถึงไม่อยากกินเค็ม ที่จริงมันไม่นัวหรอก อืม บักเขือ อืม เอาขึ้นเครื่องมา ไม่เน่านะทุกคน เห็ดนี้แซ่บเด้อ ไปยองไปยองเดี๋ยวอิงจะให้ดู เห็ดที่เขาใส่พิซซ่า ไม่นัวเท่าไหร่เพื่อนๆอดทนเอา กินกับเปียแทน ไม่อยากกินเค็ม กะปิก็เค็มเหมือนเดิมเลย <laughs> มันเหลืองแล้ว อิงล้างเลยนะเมื่อวาน อิงล้างเลยอิงเอาไปปั่นแล้วก็ไปเข้า ล้างแล้วก็ปั่นแห้ง ไปใส่ในตู้เย็นไว้ กลัวมันเน่า อิงไม่เอาทิ้งอิงเสียดายเหลืองๆมันก็กินได้เนาะ เดี๋ยววันหลังอิงจะ อิงได้ขนมจีนมาอยู่ อิงมาข้าวเหนียวไปแล้ว แต่เดี๋ยววันหน้าวันหลังอิงจะนึ่งข้าวเหนียวโชว์ ใส่กล่องนี้ อิงจะนึ่งข้าวเหนียวใส่กล่องนี้ แล้วก็กินกับยำขนมจีน อิงได้ขนมจีนมาอยู่ จากไทย ไม่มีน้ำสดน้ำมันแห้ง ได้ขนมจีนจากไทยมาทุกคน เส้นแห้ง ห้าห่อ หรือว่าจะ ทำเมนู จะไปซื้อตีนไก่ร้านไทยวันนี้ วันหลังจะทำเมนู อืม จะทำเมนูนึ่งข้าวเหนียว กับ แกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่ ยิ่งจะไปซื้อหน่อไม้ร้านไทย กับตีนไก่มา มาแกงใส่หน่อไม้ ก็นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ยำขนมจีน ตุ๋นไข่ใส่ไมโครเวฟแซ่บด้วย อยากจะเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเจ็ดโมงเช้าอยากให้เพื่อนๆเห็น นี่แหละเวลาเจ็ดโมงเช้าที่อิงตื่น อิงตื่นเจ็ดโมงเช้าทุกวันยังมืดยังเปิดไฟอยู่ เพราะว่าอิงต้องเข้างานเก้าโมง อิงต้องเข้างานเก้าโมงเช้าทุกคน เจ็ดโมงเช้าฝรั่งเศสมืดยังมืดอยู่นะ ยังไม่อยากตื่นบางวันอยากจะร้องไห้ ไม่อยากลุกจากที่นอนไปอาบน้ำ ถึงมันจะเป็นน้ำอุ่นก็ไม่อยากอาบน้ำเพื่อนๆ เราอาบน้ำอุ่นก็จริง แต่ว่าเวลาเราอาบมามันหนาว <laughs> พรุ่งนี้ก็เริ่มงานแล้ว เจ้านายส่งข้อความมา พรุ่งนี้เริ่มไปทำงาน มาดูว่าอิงจะกินหมดไหม อิงใส่เยอะเกินทุกคน มันไปซื้อตีนไก่กับหน่อไม้ จัดเมนูเด็ดๆให้เพื่อนๆดู แกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่ อิงไม่กินผักเยอะนะ อิงกลัวอิงกินก๋วยเตี๋ยวไม่หมด เสียดายเพื่อนๆ อิงจะกินเส้นให้หมด เส้นมันเก็บไว้ไม่ได้นะเพื่อนๆ เส้นก๋วยเตี๋ยว มันไปร้านค่ะ ร้านฝรั่งอยู่เมื่อวาน แต่อิงไม่อยากกิน ไก่พวกไก่พวกอะไรอิงไม่อยาก ก็เลยไม่ซื้อ มีไก่แล้วก็มีกุ้ง ปลาแซลมอน แต่อิงไม่ซื้อหรอก อิงจะไปซื้อปลาทูที่ร้านไทย อิงชอบกินปลาทู อืม พริกนี้ซื้อมาจากซูเปอร์ชิปเพื่อนๆ เอามาจากประเทศไทย ซูเปอร์ชิป <laughs> อุ้ยเผ็ด <laughs> โอ้เผ็ด เผ็ดมาก กินคนเดียวจกเลย กะปิไม่เป็นไร มันซื้อมาสองอัน กินพริกตอนเจ็ดโมงเช้าคิดดูเพื่อนๆ อิงจะพยายามลดเค็มลดเผ็ดแล้วนะทุกคน มือเพื่อนๆแนะนำอิงมา อิงกลัวโรคไตถามมา อันดับแรก <coughs> อันดับแรกถ้าลดเผ็ดไม่ได้ ก็ต้องลดเค็มลงก่อนเนาะ อันดับแรกลดเค็มก่อน เผ็ดก็ค่อยๆลดลงทีละ ทีละน้อย อิงจะต้องกินให้หมด อิงเสียดาย ซื้อมา ซื้อมาไม่แพงหรอกเพื่อนๆ แต่ว่าเราอุตส่าห์ขนขึ้นเครื่องมาเนาะ อิงซื้อมาแค่กิโลเดียว ซื้อมาเยอะไม่ได้นะเศษ เดี๋ยวมันจะเสีย อิงไม่มีของเสียบหรอก อิงอยากมาทักทายเพื่อนๆเฉยๆ มาบอกเพื่อนๆว่าอิงถึงฝรั่งเศสแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่าอิงมาถึงบ้านอิงร้องไห้ คิดถึงประเทศไทย อิงไม่อยากมา อิงไม่อยากกลับมาทุกคน อิงอยากอยู่เมืองไทย แต่อิงไม่มีเงิน และอิงก็ไม่มีบ้านด้วย บ้านที่ไทยอิงไม่มีนะ มันจะบ้านแม่อิง แล้วก็ต้องมาทำงานหาเงินทุกคน อิงตั้งใจแล้ว ว่าปีนี้อิงจะทำงานเก็บเงิน อิงจะเลิกดื่มเลิกเที่ยว จะเก็บเงินอย่างเดียว ทำงานเลิกงานเข้าบ้าน ไม่ดื่ม ไม่เที่ยว แล้วก็เก็บเงิน พออิงกลับไปเดือนพฤศจิกาสี่เดือนครึ่ง อิงจะมีเงินสักก้อนอิงรู้ไหมอิงจะไปทำอะไรทุกคน ทุกคนเป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะ อิงจะไปขายของออนไลน์ ความฝันของอิง จะตั้งใจเก็บเงินปีนี้ จะไม่เที่ยวไม่ดื่ม เลิกงานเข้าบ้าน ที่ว่าไม่เที่ยวไม่ดื่มอิงจะเล่าความจริงให้ฟัง คืออิงเป็นคนชอบดื่มเพื่อนๆ แต่อิงไม่ได้ติดไม่ได้ติดนะไม่ได้ติด หมายถึงจิตใจนะอยากดื่มอิงชอบสนุกอิงชอบ ไม่ดื่มทุกวันอยู่บ้านอิงก็ไม่ดื่ม ไม่คิดอยากดื่มนะคือไม่ได้ไม่ได้ติดแต่ว่า อิงชอบไปปาร์ตี้อิงชอบ ถ้าอิงไปปาร์ตี้อิงไปเจอเพื่อน อิงก็จะคิดอยากดื่มขึ้นมา ถ้าออกไปข้างนอกอิงจะดื่ม ปีนี้อิงตั้งใจแล้วอิงจะไม่ดื่มไม่เที่ยว เก็บเงินอย่างเดียว อิงกลับไทยสี่เดือนครึ่งอิงจะไป ทำขายออนไลน์ จะไปไลฟ์ขายของ ไลฟ์ขายของ พูดถูกไหมทุกคนไลฟ์เนาะใช่ไหม แตงกวาฝรั่ง ไม่ได้ซื้อมาเยอะ อันนี้ซื้อมาแค่กำเดียว มัดเดียว อันนี้ซื้อมาถุงเดียว พริกเขียวอิงเอามาหนึ่งกิโล มันจะกินให้หมดเส้น จะได้เพื่อนๆ อิงจะนึ่งข้าวเหนียวใส่นี่โชว์ นึ่งใส่ฟูนพูนๆเนาะเพื่อนๆเนาะเต็มเต็ม จกจกจกทีนี้ <laughs> อิงจะจกกับแกงหน่อไม้กับ จกกับแกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่โชว์ ทุกคนเคยกินไหม แกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่ แซ่บแซ่บอิงบอกให้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้อิงด้วยเด้อ จะไปขายของออนไลน์ จะไปไลฟ์ขาย ในต่อต่อนี่เนี่ย อิงอยากมีเงิน ถ้าอิงมีธุรกิจร่ำรวยอิงไม่กลับมานะ ไม่อิงกลับมาเที่ยว สองเดือนสามเดือนแต่อิงจะไม่มาอยู่ อิงจะไม่มาทำงานที่นี่ อิงร้องไห้เมื่อวาน กลับมาถึงห้องอิงร้องไห้ แฟนอิงบอกว่า ถ้าเธอไม่อยากมาเธอก็ไม่ต้องมาเธออยู่ไทย แกก็ก็พูดได้สิแฟนอิง ก็ไม่มีภาระเหมือนอิงเนาะ อยู่ไทยนะอิงอยู่ได้ แต่แฟนอิงจะฝากเงินให้อิงแค่เดือนละน้อยๆ อิงพูดไม่อายนะทุกคน อิงบอกตรงเลยอิงเป็นคนตรง แฟนอิงให้อิงแค่เดือนละหมื่นห้าเองนะ จริงๆ อิงไม่โกหก อิงเปิดเผย แต่ก่อนอิงไม่กล้าเปิดเผยนะ เพราะอิงไม่กล้ายอมรับความจริง ไม่กล้ายอมรับว่าตัวเอง จน ก็ไม่กล้าบอกใคร วันนี้อิงยอมรับ อิงก็พูดออกมา อิงไม่อาย แฟนอิงนะให้อิงเดือนละหมื่นห้า ถ้าอิงทำงานเองอ่ะ อิงได้เดือนละพันแปด ยูโร มีตรงมีทิปอะไรด้วยหลายอย่างเพื่อ แล้วก่อนที่อิงจะกลับมา เดือนสุดท้าย อิงได้ทบ เขาทบให้สามพันกว่ายูโร เจ้านายทบให้ ทุกเดือน ทุกปี เพราะอิงทำ contract สัญญาระยะสั้น ไม่ใช่สัญญาตลอดชีพ เขาเป็นกฎของ แรงงานมั้ง อิงก็ไม่รู้นะ อิงไม่ได้ถาม น่าจะเป็นกฎหมายของฝรั่งเศส คืออิงทำงาน ระยะสั้น เซ็นสัญญาระยะสั้น เดือนสุดท้าย เงินเดือนเดือนสุดท้าย เจ้านายจะให้สามพันกว่าบาทกว่ายูโร พัน อิงได้พันแปดยูโรใช่ไหม เดือนหนึ่งมันก็หลายหมื่นเนาะทุกคนเนาะ ภาระอิงเยอะ ต้องรับผิดชอบแม่ รับผิดชอบป้า รับผิดชอบลูกสามคน เดือนละหมื่นห้าไม่พอนะทุกคน มันพูดตรงๆ แต่ค่าใช้จ่ายแฟนอิง อิงไม่ได้ช่วยค่าใช้จ่ายอะไรแฟนอิงสักบาทเดียวหรอก ก็ดีอย่างแฟนอิงถึงแกไม่รวย แต่แกก็รับผิดชอบ แกออกให้อิงทุกอย่าง แม้แต่ซื้อ ผงชูรสซองหนึ่งน้ำปลาขวดหนึ่ง แกก็จ่ายทุกบาท แกไม่เอาของแกเอง เวลาอิงไปห้างอย่างนี้ ไปซูเปอร์มาร์เก็ต อิงจะเอาบัตรอิงไปรูด แต่ว่าแฟนอิงแกก็จะจะไม่หักเอาของอิง แฟนอิงคืนอิงหมดนะ เพราะอิงไม่ได้เงินชดเชยอะไรนะ อิงกลับไทยสี่เดือนครึ่ง เพราะอิงออกนอกประเทศนานเกินไป ถ้าอยู่ในประเทศ ว่ากอง เขาจะให้ holiday ถ้าสัญญาตลอดชีพอะ holiday สามอาทิตย์ กฎหมายฝรั่งเศส ถ้า holiday สามอาทิตย์เขาจะได้ vacances เงินชดเชยถ้าถ้าอิงได้เงินเดือนเดือนละพันแปดอิงจะได้เดือนละแปดร้อยยูโร แต่อิงออกนอกประเทศอิงไม่ได้เขาตรวจสอบเจอ แฟนอิงก็ซื้อให้ของฝากอิงซื้อไปฝาก ญาติอิงที่เมืองไทยน้ำหอม สี่ร้อยยูโรอิงก็แกก็จ่ายให้ ถึงจะไม่มีมากมายแต่แกก็ช่วยอิงนั่นแหละ คนเรามันไม่ได้รวยทุกคนเนาะเพื่อนๆเนาะ อิงก็บอก แกสงสารอิงแกบอกว่า ถ้าเธอไม่อยากมาอยู่เธอก็อยู่ไทยก็ได้รอฉัน มันไม่พอใช้เพื่อนๆเดือนละหมื่นห้า มันไม่พอไม่พอ ขั้นต่ำอิงฝากให้ครอบครัวอิงเดือนละพันยูโรนะ ต่อเดือน อิงได้เงินเดือนเดือนละพันแปด อิงก็เก็บแปดร้อย ฝากให้ครอบครัวเดือนละพันยูโร มันกินไม่หมดอิงเผ็ดอ่ะ เหลือสี่เป็นห้าเม็ด ไม่ไหว เจ็ดโมงเช้า ที่แต่พรุ่งนี้อิงเจ็ดโมงเช้าอิงต้องมัน ตื่นมา พรุ่งเช้าอิงพรุ่งนี้อิงเริ่มทำงานแล้วไง อิงร้องไห้ แต่อิงไม่ร้องไห้ให้แม่อิงเห็นนะ คนเชื่อไหมว่าอิงไม่เคยร้องไห้ให้แม่อิงเห็นน้ำตาน้ำตาอิงเลยนะ เวลาอิงกลับมา เวลาอิงกลับมาฝรั่งเศสอะ มาอิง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 ออกจากอุบลใช่ไหม ยังไม่กลับฝรั่งเศสหรอก อิงกลับอุบลอาทิตย์หนึ่ง แล้วอิงก็จะแบบจะเข้ากรุงเทพจะไปภูเก็ตเองอิงก็จะลาแม่อิงไม่เคยร้องไห้ให้แม่อิงเห็นนะ อิงจะกราบแม่อิงกับป้าอิงอิงก็จะหัวเราะแบบมีความสุขให้แกเห็นว่าอิงมีความสุข อิงไม่อยากให้แกทุกข์ อิงไม่อยากให้แม่อิงกับป้าอิงเห็นครั้งสุดท้ายความทรงจำครั้งสุดท้าย คืออิงร้องไห้ แล้วแกจะคิดภาพภาพสุดท้ายเวลาแกคิดถึงอิง คนเป็นแม่เวลาคิดถึงลูกจะคิดถึงภาพสุดท้ายที่เจอลูกเข้าใจไหมทุกคน อืม เหมือนอิงอิงจะคิดถึงภาพสุดท้ายที่อิงเจอลูกอิงอืม แม่เราก็จะคิดถึงภาพสุดท้ายเวลาคิดถึงเออคิดถึงไอ้คิดถึงอีอิง แล้วก็คิดภาพไปเออภาพสุดท้ายตอนที่อิงร้องไห้สะอึกสะอื้น เมาอิงไม่ทำ อิงอยากให้ แม่ <coughs> อิงคิดเห็นภาพสุดท้ายที่อิงยิ้มหัวเราะมีความสุข แม่อิงไม่รู้นะว่าอิงร้องไห้ แต่พออิงขึ้นรถมาอิงร้องไห้จะเป็นจะตาย แม่แม่อิงเห็น หัวเราะมีความสุขบ๊ายบายหัวเราะ ทุกคนเชื่อไหมว่า <coughs> เวลาอิงมีเรื่องทุกข์ใจ เวลาอิงมีเรื่องทุกทุกคนมีมีเรื่องทุกข์ใจหมดเพื่อนๆทุกคนมีปัญหาหมด เวลาอิงมีเรื่องทุกข์ใจอิงจะไม่โทรหาแม่อิงเลยนะ ถ้าอิงมีเรื่องทุกข์ใจ ช่วงระยะนั้นอิงจะไม่โทรหาแม่อิงเด็ดขาด แต่วันไหนถ้าอิงมีความสุข อิงจะโทรหาแม่อิงทันที อิงจะไม่ยอมให้แม่อิงมาเจ็บปวด รับรู้ความเจ็บปวดของอิงนะ อิงอยากให้แม่อิงมีความสุขที่สุด เท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้ ทุกคน ดีใจกับอิงหน่อย อิงกินหมด <laughs> เพื่อนเพื่อน อิงขำตัวเอง ควรเป็นกำลังใจให้อิงหน่อยนะ เห็นอิงตลกตลกขำๆแบบนี้อิงก็ร้องไห้เป็นอยู่เด้อเพื่อนๆ แต่อิงไม่ร้องไห้ให้เพื่อนๆเห็นหรอก อิงจะร้องไห้อยู่คนเดียว ไม่ให้ครอบครัวเห็นด้วย คนดู <laughs> อิงกินจนหมดอิงเก่งจัง ชมตัวเองก่อน ไม่มีใครชมเราต้องชมตัวเอง เพื่อนๆเราอย่าด้อยค่าตัวเองนะ ถ้าไม่มีคนรักเราเราต้องรักตัวเองให้มากๆ ถ้าเราไม่รักตัวเราแล้ว ขนาดตัวเราเองยังไม่รักตัวเรา ใครเขาจะมารักเราเพื่อนๆ <laughs> ป๊าจะสามสิบนาทีแล้ว ไม่รู้อิงจะโหลดได้หรือเปล่า โหลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คิดถึงเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวอิงจะ นี่พรุ่งนี้อิงต้องเดินไปทำงานงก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 แบบนี้แหละ <laughs> บรรยากาศ ขนาดอิงได้ยินเสียงเครื่องบินอิงยังร้องไห้เลยทุกคน อิงเห็นแสงไฟเครื่องบินกลางคืนแล้วอิงนั่งร้องไห้คนเดียว ทุกคนอิงไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวอิงจะไปซื้อ หน่อไม้กับตีนไก่กับปลาทู เดี๋ยวจะมาทำคลิปนี่ก็ยำขนมจีนข้าวเหนียวใส่กล่องนี่ ให้เพื่อนๆดู จกข้าวเหนียวแบบสะใจ ไม่ต้องไปจกที่ร้านอาหาร มันไม่สะใจเพื่อนๆมันอยู่ในถุง จกใส่ข้าวคอยดูอิงจกกล่องข้าวเหนียวนี้โอ้ยเพื่อนๆ จกเอาจกเอา เต็มกล่องพูนๆบ๊ายบายคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเนอะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข